สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวเคสของตัว Fold หก ของทาง Samsung กันนะครับ และเคสที่อยู่ในมือผมนะครับจะเป็นเคสแท้ของทาง Samsung นะครับ เคสตัวเนี้ยจะเอาไว้ใส่กับตัวมือถือนะครับของตัว Fold หก นะครับ ตัว Fold หก เนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับจะเป็นมือถือจอพับรุ่นใหม่นะครับที่ออกมาของทาง Samsung นะ
แล้วก็ต้องขอฝากผู้สนับสนุนช่องกันด้วยนะครับ เป็นร้าน SNP Market นะครับ ใครที่กำลังหาซื้อกล้องเลนส์มือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้ากล้องนะครับ หรือว่าเลนส์มือสองนะครับ สามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน SNP Market นะครับ หรือใครมีกล้องที่ไม่ได้ใช้นะครับ อยากจะขายนะครับ สามารถติดต่อทางร้าน SNP Market เข้าไปได้นะครับ ร้าน SNP Market เนี่ยรับซื้อกล้องเลนส์มือหนึ่งมือสองนะครับ แล้วก็จำหน่ายกล้องเลนส์มือสองนะครับ ใครที่กำลังหานะครับ สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ร้าน SNP Market ครับ แล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับจะเป็นร้าน OneShot Camera นะครับ เป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกกันรอยของกล้องนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ต่างๆ หรือว่าตัวไฟต่างๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Memory Card นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ที่ร้าน OneShot Camera นะครับ จะเป็นร้านที่จำหน่ายตัวอุปกรณ์เสริมของตัวกล้องและเลนส์นะครับ ใครกำลังหาอะไรลองเข้าไปดูได้ที่ร้าน OneShot Camera ด้วยครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเวลาที่เราใส่เคสตัวนี้เข้าไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะไหนนะ คือเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัวเนี้ยเป็นตัวมือถือจอพับนะครับของทาง Samsung ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งออกมาเป็นตัวรุ่นที่หกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้นะครับจะเป็นรีวิวตัวเคสนะที่ผมได้ทำการซื้อมานะ ตัวนี้เป็น Galaxy Z Fold หก นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี S Pen ในตัวด้วยนะ เป็นเคสที่สามารถใส่ปากกา S Pen ได้ แล้วก็ตัว Fold หก ตัวนี้ครับมันสามารถที่จะรองรับตัวปากกา S Pen ได้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าตัวเคสตัวนี้มีความน่าใช้หรือว่ามีจุดไหนบ้างที่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน เริ่มแรกนะครับ แกะมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ตัวที่เขาให้มามีสองชิ้นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติม อุปกรณ์ต่างๆ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ยมันคืออะไร อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวหัวปากกานะ ตัวหัวปากกาเนี่ยทาง Samsung เขาให้มาสองหัวนะครับ เป็นหัวสำรองนะครับ จากเดิมที่เขามีมาให้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่มีมาในกล่องนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับจะเป็นคู่มือการติดตั้งนะ เวลาที่เราจะใช้งานหรือติดตั้งเนี่ย เราสามารถดูได้จากคู่มือนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรละ เคสนี้จะอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะ ยังไงเพื่อนๆลองเข้าไปดูกันได้ที่เว็บ Samsung นะครับ หรือว่าลองดูจากหลายๆที่นะ มีขายหาไม่ยากครับตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเคสกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเคสชิ้นแรกนะ ตัวเคสของเขาเนี่ยถ้าผมจับนะครับ มันจะเป็นวัสดุแบบพลาสติกนะ มันจะไม่ใช่ซิลิโคนนุ่มๆนะครับ มันจะเป็นพลาสติกแข็งๆแต่ไม่แข็งมากนะ มีความยืดหยุ่นได้ เพราะว่าตัวเคสเขาเนี่ยมันพร้อมที่จะรองรับตัวมือถือนะครับ แล้วในจุดต่างๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาทำการแปะตัว กันรอยไว้นะครับ เราก็ทำการแกะออกได้เลยนะ ก่อนที่เราจะใช้งานนะ เราแกะออกไปเลยนะครับ เขาจะแปะไว้นะในส่วนของตัวพวกนี้นะ เพื่อให้มันติดกับตัวเครื่องได้แบบไม่มีรอยนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวผมในส่วนนี้ผมแยกไว้ก่อน ต่อมาจะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะเขียนนะว่าเราเนี่ยทำการสไลด์ตัวปากกาขึ้นมาวิธีสไลด์นะ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้คือเราดันลงมานะครับ ปากกามันจะเด้งขึ้นมา เราแค่สไลด์มันก็เด้งขึ้นมาแล้วปุ๊บอย่างนี้ เนี่ยปากกามันจะเด้งขึ้นมานะครับ เวลาที่เราเก็บนะเราก็ดันลงไป อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่ คือเราสามารถสไลด์ แบบนี้นะครับ แล้วปากกาก็จะเด้งขึ้นมา เราก็สามารถที่จะเอาปากกาไปใช้งานได้นะ ตัวนี้เป็นปากกา S Pen สีดำนะ เวลาจะเก็บเราก็เก็บแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็เก็บเข้าไปเลยนะครับ เอาหัวเก็บเข้าไปแล้วก็ทำการกดลงไปนะ อันนี้เดี๋ยวผมแกะออกนะ วัสดุนะก็เป็นพลาสติกออกแข็งๆนะ คือตัวเคสของเขาเนี่ยไม่ค่อยหนานะ ถ้าเท่าที่ผมดู คือค่อนข้างที่จะเป็นเคสที่บางนะครับ ถ้าเทียบกับเคสค่ายอื่นๆ ส่วนการกันกระแทกนะน่าจะกันได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่อาจจะกันไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าตัวเคสไม่ได้เป็นแบบกันกระแทกแบบหลายๆเมตรนะครับ เป็นเคสแบบเหมาะกับการพกพาใส่กันรอยกันกระแทกได้เบื้องต้นนะสำหรับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับเป็นตัว โฟร์ หก นะ ตัวนี้เวลาเปิดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตานี้ เวลาปิดจะแบบนี้นะ ด้านข้างด้านบนนะครับ เป็นเครื่องสีเงินนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่า เวลาที่เราจะใส่นะเพียงแค่เราเนี่ยทำการ กดเคสเข้าไปนะครับ ก็ตามตามทรงเขาเลย ก็จะเป็นมุมนี้นะ คือด้านข้างตรงนี้นะครับ เอา เอาไว้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นบางๆตรงนี้เอาไว้ฝั่งนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปนะ มันใส่ง่ายนะครับ เพราะว่าเคสมันมันยืดหยุ่นได้เล็กน้อยนะ มันไม่ได้แบบฟิกพอดีเครื่องขนาดที่ เราแบบใส่ไม่ได้นะครับ มันก็จะลงล็อกของมันไปเองนะครับ อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วตัวหน้านะ ต่อมานะครับเป็นเคสด้านหลัง เคสด้านหลังก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ แบบนี้นะ ปึ๊บ แค่นี้เองเรียบร้อย ก็อันนี้ก็จะเป็นการใส่เคสที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือในความรู้สึกของเคสตัวเนี้ยมันเป็นเคสที่ผมว่ามันไม่หนานะ คือเวลาที่ผมจับเนี่ยมันมันรู้สึกได้ว่ามันไม่หนา เวลากดด้านข้างเนี้ยมันกดได้ง่ายนะ คือผมมีเคสก่อนหน้าที่ซื้อมาเนี่ย ตรงด้านข้างเนี่ยมันจะกดยากเพราะว่าเคสมันกันกระแทกมันจะหนาขึ้นมา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบๆตัวเนี่ยของตัวเคสตัวเนี้เขากันส่วนไหนบ้างนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นนะตรงเคสของเขาเนี่ยด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณที่เป็นตัวกล้องนะเขาจะมีตัวสันยื่นขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอามารองรับสำหรับตัวเลนส์นะ บริเวณที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันก็คือเลนส์จะไม่ยื่นออกมานะครับ แต่ตัวเลนส์เนี่ยเขาจะพอดีกับตัวเคสเลยนะครับ แล้วก็ส่วนถัดมานะก็จะกันข้างๆตรงนี้นะรอบๆตัว ก็จะมีตรงที่ไม่กันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้
ตรงข้อพับนะครับ ตรงในส่วนของตัวที่พับเนี่ยตรงเนี้ยไม่กันนะครับ จะเปิดโล่งเวลาที่มันตกเนี่ยก็ต้องระวังไม่ให้ตรงนี้โดนนะครับ ถ้าตรงนี้โดนเนี่ยมันก็จะเป็นรอย แต่เคสบางรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีตรงเนี้ยกันขึ้นมาอีก พอมีตรงนี้กันมาอีกนะครับ มันจะทำให้ตรงเนี้ยเกิดการที่ว่ามันจะหนาขึ้นมาแล้วมันก็จะเริ่มเริ่มใหญ่นะครับสำหรับเคสตัวนี้ ด้านบนตัวนี้ก็กันนะครับ กันไว้ปกติ ด้านข้างตรงปุ่มเขาจะเปิดโล่งไว้นะ ซึ่งตรงปุ่มตรงนี้เราทัชสกรีนได้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ปลดล็อกนิ้วนะ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะครับ มีปากกาให้นะ ด้านหลังเราสามารถที่จะใช้ปากกา S Pen เนี่ยเก็บเข้าตรงนี้ได้ แล้วเวลาที่เราจะวางกับพื้นนะครับ มันจะรู้สึกว่า มีความกระโดกกระเดกเหมือนกันนะ แล้วเวลาเรากางนะ สมมุติเรากางแล้วเราเขียนงานนะครับ ปุ๊บ มันจะกระโดกกระเดกแบบนี้นะ เวลาที่เราเขียนงาน คือตรงมุมของการใช้งานเนี่ย มันจะกระดกได้นะครับสำหรับเคสตัวนี้ เวลาที่เราวางกับพื้นเพื่อเขียนนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีการนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงกล้องเนี่ยมันก็จะเป็นการนูนขึ้นมา แต่เคสบางรุ่นเนี่ยเขาจะมีตรงเนี้ยยื่นขึ้นมาปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะทำให้การวางเนี่ยมันสามารถวางได้นะ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะสำหรับเคสตัวนี้รอบๆตัว แต่ข้อดีของเขาเนี่ยคือมันบางเคสตัวเนี้ย แล้วก็ปากกาของเขาเนี่ยสามารถที่จะเก็บไว้ทางด้านหลังแล้วเราสามารถที่จะเอามาใช้ได้ แต่เคสอีกหลายรุ่นนะ ผมมองว่าตอนนี้มีเคสอีกหลายตัวที่สามารถที่จะรองรับตัวการเก็บปากกาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปากกา ซึ่งพอเราถอดออกมานะ สามารถใช้ได้เลย ปากกาเนี่ยเหมือนตัวของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เลยนะ ที่ผมเคยใช้มาเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆนะครับ เหมือนกันเป๊ะ เราสามารถที่จะบวกเข้าไปได้ว่าจะเอาฟีเจอร์อะไรเข้ามานะสำหรับการใช้งานของตัวปากกานะ ก็ผมเอาตัวช่วยแปลภาษาเข้ามานะ เพราะว่าผมใช้งานแปลภาษา โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปรีวิวตัวเคสแท้นะของทาง Samsung นะครับ ที่เอามาใส่กับตัว Fold หก เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะว่ามันมีข้อดีข้อเสียประมาณไหนนะครับ ก็ยังไงแล้วฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ